ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่จังหวัดสมุทรปราการ ในช่วงเวลาประมาณสามทุ่มกว่าๆเพื่อมาชิมอาหารทะเลนะครับร้านนี้เลย เห็นมีคนแนะนำกันเยอะมากๆก็คือร้าน ริมเขื่อนจุ๋มหนวด ซีฟู้ดนะครับ ชื่อจะแปลกๆหน่อย แต่เห็นว่าอร่อยมากนะครับ ร้านนี้มีเอกลักษณ์ก็คือเก้าอี้ข้างในร้านจะสีเหลืองๆนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ว่า เมนูไหน จะน่ากินบ้างนะครับ บรรยากาศภายในร้าน จุ๋มหนวดนะครับ ตอนนี้กับข้าวมาแล้ว มีอะไรบ้างครับ
มีหมึกโบราณครับ
ไหนหมึกโบราณ นี่ และนี่อะไรครับนี่
ต้มยำทะเลน้ำข้นครับ
โอ้ต้มยำทะเล โอ้โหบัลเริ่ม และอันนี้คืออะไร อืม เอาเลยครับชิมเลย
ก่อน นะครับ
ขอชิมเลยครับ เป็นไง หมึกไข่โบราณ รสชาติเป็นไงบ้างครับ
มีความ อร่อยครับแต่มีเค็มๆนิดนึง
อืม
เหนียวหนึบ
เหนียวหนึบเลยนะ ต้มยำเป็นยังไงบ้างต้มยำ อืม เป็นไงแซ่บไหม เหลืออีกอย่างนะครับ เดี๋ยวเราดูว่าสั่งอะไรมา อันนี้ก็คือ กุ้งทอด ซอสมะขาม เอาเลยไหม อ้าว หยิบ หยิบไปเลยหนึ่งตัว
ยังไม่ได้ล้างมือ ต้องแกะก่อนนะ เดี๋ยวแกะกุ้งก่อนครับ ร้อนมากครับ
ไงอร่อยไหมลูก
อร่อยครับ
มาชิมกันได้นะครับ ถ้าแวะมาเที่ยวสมุทรปราการ กับร้าน ริมเขื่อนจุ๋มหนวดซีฟู้ด